ป่าป๊ากำกับ EP นี้เราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่ร้าน The Little Store เอกมัยซอย 4 ภายในร้านบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกัน โซนแรกเป็นแบรนด์ Baby & Co แบรนด์นี้ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้า ผ้าอ้อมสำหรับเด็ก สีสันน่ารักสดใสเหมาะสำหรับทารกแรกเกิดมากเลยค่ะ เนื้อผ้านุ่ม ไม่ระคายเคืองผิว แม่ๆควรมีติดบ้านกันไว้นะคะ นอกจากนี้ยังมีเสื้อผ้าสำหรับเด็กอ่อน รวมถึงที่คาดผมหมวกน่ารักน่ารักด้วย ตอนนี้เขามีคอลเลกชันใหม่ออกมาเรื่อยๆเลย แม่นี่เลือกไม่ถูกค่ะ เลยได้ชุดมาให้น้องมาตาแทน แบรนด์ต่อไปเกนนี่เบน ทางร้านบอกว่าเพิ่งออกคอลเลกชัน Summer Paradise มาใหม่ พร้อมหมวกลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลย แหมเห็นแล้วอดใจไม่ไหวเลยค่ะ เลยต้องช็อปมาเหมือนกัน นอกจากนี้ทางแบรนด์ยังมีสินค้าอื่นๆให้เลือกชมอีกเยอะเลยนะ ภายในร้านยังมีโซนตุ๊กตาหลายไซส์หลายขนาดให้เลือก แต่ที่สะดุดตาก็คือตุ๊กตาปลาหมึกตัวนี้เลยค่ะ ไปต่อกันที่แบรนด์เซซองค่ะ แบรนด์นี้ค่อนข้างเป็นสาย minimal earth tone เขามาในธีม4สี4 season มามีชอบมากเลยค่ะ ก็เลยเลือกเป็นผ้ากันเปื้อนมาให้น้องมาตา1เซตสำหรับใครที่อยากหาเซตรับขวัญหรือว่าเซตของเยี่ยมเนี่ย เชิญชมเซตนี้ได้เลย ถัดมามีเซตชุดว่ายน้ำของเด็กๆ สีสันพาสเทลสดใส เหมาะสำหรับเป็นแบรนด์เซซองค่ะ มีแบรนด์คุณภาพญี่ปุ่นซันเดซึกะด้วย ถุงนอนผ้าห่มนุ่มมากๆเลย accessory แว่นตาแว่นกันแดดก็มีให้เลือกครบ โซนแม่ๆคนท้องให้นมก็มีสายรัดหน้าท้อง สายพยุงครรภ์ เสื้อผ้าชุดให้นม ครบครันมาก ต่อมามีถุงนอนเด็กแบรนด์ Love to Dream คุณภาพจากออสเตรเลียมีให้เลือกหลากหลายลายมาก ไปต่อกันที่โซนห้องจำลอง ทางร้านตั้งใจทำขึ้นเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้จินตนาการหรือเป็นไอเดียในการแต่งห้องให้ลูกน้อย ว่าจะต้องเตรียมอะไรวางแผนตรงไหน แม่แม่พ่อพ่อมือใหม่จะต้องชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าจะวางแผนได้ง่ายมากขึ้น ในนี้จะมีคอกเด็ก เครื่องอบ UV โต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อม และมีตัวอย่างหมอนกันกรดไหลย้อนที่นุ่มมาก สายมินิมอลต้องชอบแนวนี้แน่นอน เพราะว่าคุมโทนสุดๆเลย ต่อไปโซนนี้เอาใจเด็กๆไปเต็มๆเลย เป็นโซนของเล่นนั่นเอง มีของเล่นเสริมพัฒนาการหลากหลายวัยมาก ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประถมเลย แม่สามารถเลือกให้เหมาะสมกับวัยของลูกได้เลย มีทั้งตุ๊กตาพูดได้ ตุ๊กตาเสริมพัฒนาการ ของเล่นไม้ ดินวิทยาศาสตร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเล่นเด็ก เครื่องชงกาแฟ เครื่องซักผ้า เครื่องปั่น ปั่นได้จริงด้วยนะคะ น่ารักมากๆ ปูทางการเป็น beauty blogger ด้วยโซนนี้เลย เครื่องสำอางสำหรับเด็กปลอดภัยไร้สารเคมีอันตราย มาต่อกันที่โซนนี้ไม่มีไม่ได้เลยนะ รถเข็นเด็กและคาร์ซีท ร้านนี้จะมีแบรนด์ชั้นนำคือ Bugaboo Nuna มีพื้นที่จำลองสำหรับเข็นรถด้วย แอบกระซิบบอกว่าแบรนด์ Bugaboo สามารถพับเก็บขึ้นเครื่องได้ด้วยนะ สะดวกมากๆเลย ที่นี่เขามีตัวอย่างรถเข็นและคาร์ซีทให้เลือกหลากหลายรุ่น มีตัวอย่างเพียบเลย โทนสีเรียบๆใช้ยาวๆ เพราะเขามีสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึง 12 ปีเลย โซนติดกันจะเป็นของใช้เด็กต่างๆ มีทั้งหมวกกันกระแทก แปรงสีฟัน ฟองน้ำ และยังมีขวดนม ยางกัดสำหรับเด็ก อุปกรณ์กินข้าว ช้อนส้อม จานชาม แบบเป็นเซตก็มีนะ รวมถึงน้ำยาทำความสะอาดต่างๆที่ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายให้เลือกชมด้วยค่ะ ที่นี่เขามีขนมและอาหารสำหรับเด็กที่สามารถพกพาไปข้างนอกได้ด้วย บ้านไหนอยากฝึกให้ลูกทานแบบ BLW หรือว่าหยิบทานเอง เริ่มจากขนมสำหรับเด็กก็ง่ายที่สุดเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้คือโซนเครื่องใช้ไฟฟ้า มีทั้งเครื่องอุ่นอาหาร เครื่องปั่นอาหาร อุ๊ย มามีแอบมาเจอกระเป๋าด้วย จูของได้เยอะมาก เหมาะสำหรับแม่ลูกอ่อนสุดๆ มาต่อกันค่ะ ที่นี่เขามีเครื่องปั๊มนมยอดฮิต จากแบรนด์ชั้นนำสเปกต้ามาให้ลองหลายรุ่นเลย ถูกใจแม่ๆแน่นอนโซนถัดมาเชื่อว่าต้องถูกใจเจ้าตัวเล็กอย่างแน่นอน ที่นี่เขามีพื้นที่สำหรับเด็ก มีของเล่นให้เล่นเยอะมาก ให้ลูกปล่อยพลังเต็มที่เลย ระหว่างรอคุณแม่คุณพ่อช้อปปิ้ง ลูกก็ไม่เบื่อ แถมแม่ก็ช็อปสบายใจหายห่วงเลยค่ะ หรือถ้าถูกใจของเล่นชิ้นไหนทางร้านก็มีให้ช็อปกลับบ้านได้ด้วยนะ อยู่ที่โซนของเล่นเด็กที่เราเดินมากันตอนแรกเลยค่ะหลังจากเล่นจนสนุกช็อปจนเหนื่อยแล้ว เรามาพักทานข้าวดื่มกาแฟกันหน่อยดีกว่าที่โฮชิคาเฟ่ติดกับโซนเด็กเล่นเลยค่ะ ในร้านจะมีอาหารและเครื่องดื่มหลากหลาย แถมยังมีเซตสำหรับเด็กด้วยนะ อาหารและเครื่องดื่มอร่อยถูกใจมากๆ ต้องไปลองเลย ประทับใจที่ร้านใส่ใจเด็กเล็กมากเลยค่ะ มีโต๊ะอาหารสำหรับเด็ก อุปกรณ์ทานอาหารแบบซิลิโคน ชอบมากๆเลยมาที่ร้าน The Little Store ครบจบในที่เดียว